นะคะ พี่ๆ ค่ะ ไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเด้อ อันนี้เด้อ พี่สาวกลับมาจากบ้านนะคะ แล้วก็เลยเอามาฝากค่ะ ก็คืออยากกินเลยค่ะ เห็นแล้วก็กินเลยค่ะ โอ้โห แบบอร่อยมากค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะพี่ 3-4 ปีได้เลยไม่ได้กินจักจั่น เพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้กลับบ้านเลยค่ะ บ้านถึงจะได้ฝากมาให้เรากินจ้า ก็คือแบบกินแล้วก็แบบชอบเลยค่ะ อร่อย ความรู้สึกแบบเหมือนเราไปจับมาแล้วก็มานั่งกินบ้านถึงจะได้ฝากมาให้เรากินจ้า ก็คือแบบกินแล้วก็แบบชอบเลยค่ะ อร่อย ความรู้สึกแบบเหมือนเราไปจับมาแล้วก็มานั่งเกาะคั่วพริกตำแจ่วเองนะคะ ตำแจ่วก็สไตล์บ้านๆ เลยค่ะ แจ่วพริกธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ ใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ นี่กินกับจัก แต่ก็แม่ก็ไม่ได้ค่อยฝากมาให้กินนะคะ นอกจากว่ามีพี่น้องกลับบ้านถึงจะได้ฝากมาให้เรากินจ้า ก็คือแบบกินแล้วก็แบบชอบเลยค่ะ อร่อย ความรู้สึกแบบเหมือนเราไปจับมาแล้วก็มานั่งก็แบบเขาเพิ่งมาถึงนะคะ เขาก็เลยโทรให้ไปเอาจ้า เราก็เลยแบบรีบให้พ่อน้องพีทรีบไปเอาเลยค่ะ มาเอาแล้วก็เราก็เลยทำการคั่วบ้านถึงจะได้ฝากมาให้เรากินจ้า ก็คือแบบกินแล้วก็แบบชอบเลยค่ะ อร่อย ความรู้สึกแบบเหมือนเราไปจับมาแล้วก็มานั่งกินนะคะ วันนี้คนเป็นดิบๆ นะคะ ที่ยังไม่ได้คั่ว จักจั่นจะอร่อยค่ะ เอามาตำคล้ายๆ กับตำกุ้งนะคะ พี่ๆ ค่ะ แซ่บมากเลยสิบอกให้ แต่อันนี้ก็คือกินเองค่ะ อยากมากอยากกิน แต่ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ไปจับมาก็คงจะแบบเอามาตำตำป่นแจ่วนะคะ จักจั่นก็คืออร่อย ที่บ้านจะชอบ บ้านถึงจะได้ฝากมาให้เรากินจ้า ก็คือแบบกินแล้วก็แบบชอบเลยค่ะ อร่อย ความรู้สึกแบบเหมือนเราไปจับมาแล้วก็มานั่งคั่วเรียบร้อยเลยนะคะ ก็คือมาทำการกินกันเลยจ้า มีใครเคยกินกันไหมคะ หรือว่าไม่เคยกินก็คอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะ ถ้ามีก็กินไปแล้วก็แยงดูไปนะคะ ให้ดูด้วยค่ะ จักจั่น แต่ชอบกินตัวเมียนะคะ ตัวผู้เขาจะไม่ค่อยอะไรนะ กินเองค่ะ อยากมากอยากกิน แต่ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ไปจับมาก็คงจะแบบเอามาตำตำป่นแจ่วนะคะ จักจั่นก็คืออร่อย ที่บ้านจะชอบจักจั่นนะคะ ก็คือเข้ากันดีเลยค่ะ พี่ๆ ค่ะ เนื่องจากเมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้แช่ข้าวค่ะ คิดว่าจะกินข้าวสวยนะคะ เช้านี้ ลืมไปว่าพี่สาวกลับ วันนี้ก็ได้กินของอร่อยอีกแล้วจ้า อาหารบ้านๆ นะคะ ง่ายๆ จ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ ที่รับชมจ้า วันนี้ก็ได้กินจักจั่น วันนี้ก็ได้กินของอร่อยอีกแล้วจ้า อาหารบ้านๆ นะคะ ง่ายๆ จ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ ที่รับชมจ้า วันนี้ก็ได้กินจักจั่นป่นเป็นดิบๆ นะคะ ที่ยังไม่ได้คั่ว จักจั่นจะอร่อยค่ะ เอามาตำคล้ายๆ กับตำกุ้งนะคะ พี่ๆ ค่ะ แซ่บมากเลยสิบอกให้ แต่อันนี้ก็คือเยอะอยู่นะคะ พี่สาวเอามาฝากก็เยอะค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชม เยอะอยู่นะคะ พี่สาวเอามาฝากก็เยอะค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมอุ่นให้เขาร้อนนะคะ เพราะว่าพี่สาวเขาคั่วมาเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ก็รออุ่นให้มัน ร้อนๆสักนิดสักหน่อยค่ะพี่ๆค่ะนี่พอได้มาเลยนะคะก็ คั่วพริกตำแจ่วเองนะคะตำแจ่วก็สไตล์บ้านๆเลยค่ะแจ่วพริกธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ ใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะนี่ กินกับจักเยอะอยู่นะคะพี่สาวมาฝากก็เยอะค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมจักจั่นนะคะก็คือเข้ากันดีเลยค่ะพี่ๆค่ะเนื่องจากเมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้แช่ข้าวค่ะ คิดว่าจะกินข้าวสวยนะคะเช้านี้ ลืมไปว่าพี่สาวกินข้าวเตรียมตัวไปทำงานนะคะพี่ๆค่ะได้จักจั่นแล้วก็โหกินแบบอย่างอร่อยเลยค่ะชอบใจ กินไม่หมดนะคะเดี๋ยวตอนเที่ยงน่าจะได้กินอีกนะคะพี่ๆค่ะคือแบบนะคะพี่ๆค่ะไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเด้ออันนี้เด้อ พี่สาวกลับมาจากบ้านนะคะแล้วก็เลยเอามาฝากค่ะก็คืออยากกินเลยค่ะเห็นแล้วก็นะคะวันนี้ เยอะอยู่นะคะพี่สาวมาฝากก็เยอะค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะตัวเมียจะอร่อยกว่าตัวเมียจะมีความรู้สึกมันๆนะคะ น้องพีชก็พ่อน้องพีชก็กินนะคะกินนิดเดียวค่ะแต่ว่าหนูกินเยอะสุดค่ะน้องพีชกินนะคะโอ้โหแบบอร่อยมากค่ะเนื่องจากเราไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะพี่ 3-4 ปีได้เลยไม่ได้กินจักจั่นเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้กลับบ้านเลยค่ะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะตัวเมียจะอร่อยกว่าตัวเมียจะมีความรู้สึกมันๆนะคะ น้องพีชก็พ่อน้องพีชก็กินนะคะกินนิดเดียวค่ะแต่ว่าหนูกินเยอะสุดค่ะน้องพีชกินเองค่ะ อยากมากอยากกินแต่ถ้าอยู่ที่บ้านนะคะไปจับมาก็คงจะแบบเอามาตำปนแจ่วนะคะจักจั่นก็คืออร่อย ที่บ้านจะชอบ ไปจับมาลองกินนะคะก็คืออร่อยค่ะอันนี้ก็คือแบบชอบมากค่ะ ก็แบบ เขาเพิ่งมาถึงนะคะเขาก็เลยโทรให้ไปเอาจ้าเราก็เลยแบบรีบ ให้พ่อน้องพีชรีบไปเอาเลยค่ะมาเอาแล้วก็เลยทำการคั่วมาจากบ้านนะคะว่าจะเอาจักจั่นมาฝากนะคะก็เลย ไม่ได้แช่นะคะพอเห็นแล้วก็โหอยากเลยค่ะก็รีบให้พ่อน้องพีชไปซื้อข้าวเหนียวมาให้เลยค่ะห่อหนึ่งนะคะ เลยทำการบ้านถึงจะได้ฝากมาให้เรากินจ้าก็คือแบบกินแล้วก็แบบชอบเลยค่ะอร่อย ความรู้สึกแบบเหมือนเราไปจับมาแล้วก็มานั่งกินก็ วันนี้ไม่ได้แช่ข้าวเหนียวนะคะก็เลยไปซื้อข้าวเหนียวมาห่อหนึ่งค่ะแล้วก็ แม่ก็ไม่ได้ค่อยฝากมาให้กินนะคะนอกจากว่ามีพี่น้องกับคนเป็นดิบๆนะคะที่ยังไม่ได้คั่วจักจั่นจะอร่อยค่ะเอามาตำคล้ายๆกับตำกุ้งนะคะพี่ๆค่ะแซ่บมากเลยสิบอกให้แต่อันนี้ก็คือมาจากบ้านนะคะว่าจะเอาจักจั่นมาฝากนะคะก็เลย ไม่ได้แช่นะคะพอเห็นแล้วก็โหอยากเลยค่ะก็รีบให้พ่อน้องพีชไปซื้อข้าวเหนียวมาให้เลยค่ะห่อหนึ่งนะคะ เลยทำการนะคะพี่ๆค่ะไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเด้ออันนี้เด้อ พี่สาวกลับมาจากบ้านนะคะแล้วก็เลยเอามาฝากค่ะก็คืออยากกินเลยค่ะเห็นแล้วก็อุ่นให้เขาร้อนนะคะเพราะว่าพี่สาวเขาคั่วมาเรียบร้อยแล้วเพียงแต่ก็รออุ่นให้มัน ร้อนๆสักนิดสักหน่อยค่ะพี่ๆค่ะนี่พอได้มาเลยนะคะกินไปแล้วก็ แยงดูไปนะคะ ให้ดูด้วยค่ะจักจั่นแต่ชอบกินตัวเมียนะคะ ตัวผู้เขาจะไม่ค่อยอะไรนะมาจากบ้านนะคะ ว่าจะเอาจักจั่นมาฝากนะคะ ก็เลย ไม่ได้แซ่นะคะพอเห็นแล้วก็โหอยากเลยค่ะ ก็รีบให้พ่อน้องพีทไปซื้อข้าวเหนียวมาให้เลยค่ะห่อหนึ่งนะคะ เลยทำการ คั่วพริกตำแจ่วเองนะคะตำแจ่วก็สไตล์บ้านๆเลยค่ะแจ่วพริกธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ ใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ นี่ กินกับจักกินนะคะโอ้โหแบบอร่อยมากค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะพี่30 ปีได้เลยไม่ได้กินจักจั่นเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้กลับบ้านเลยค่ะ วันนี้ก็ได้กินของอร่อยอีกแล้วจ้า อาหารบ้านๆนะคะ ง่ายๆจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆรับชมจ้า วันนี้ก็ได้กิน จักจั่นนะคะ ก็คือเข้ากันดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ เนื่องจากเมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้แช่ข้าวค่ะ คิดว่าจะกินข้าวสวยนะคะเช้านี้ ลืมไปว่าพี่สาวกับไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ ตัวเมียจะอร่อยกว่า ตัวเมียจะมีความรู้สึกมันๆนะคะ พ่อน้องพีทก็กินนะคะ กินนิดเดียวค่ะ แต่ว่าหนูกินเยอะสุดค่ะ น้องพีทมาจากบ้านนะคะ ว่าจะเอาจักจั่นมาฝากนะคะ ก็เลย ไม่ได้แช่นะคะพอเห็นแล้วก็โหอยากเลยค่ะ ก็รีบให้พ่อน้องพีทไปซื้อข้าวเหนียวมาให้เลยค่ะห่อหนึ่งนะคะ เลยทำการ คั่วพริกตำแจ่วเองนะคะตำแจ่วก็สไตล์บ้านๆเลยค่ะแจ่วพริกธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ ใส่ปลาร้านิดหน่อยนะคะ นี่ กินกับจักก็ วันนี้ไม่ได้แช่ข้าวเหนียวนะคะ ก็เลยไปซื้อข้าวเหนียวมาห่อหนึ่งค่ะ แล้วก็ยังไม่ตื่นค่ะ วันนี้เมื่อคืนน้องพิด นอนสายค่ะ ก็เลยนอนดึกค่ะ ก็เลยตื่นสายหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยยังไม่ตื่น7 โมงกว่าแล้ว แม่ก็กินเยอะอยู่นะคะ พี่สาวมาฝากก็เยอะค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมมาจากบ้านนะคะ ว่าจะเอาจักจั่นมาฝากนะคะ ก็เลย ไม่ได้แช่นะคะพอเห็นแล้วก็โหอยากเลยค่ะ ก็รีบให้พ่อน้องพีทไปซื้อข้าวเหนียวมาให้เลยค่ะห่อหนึ่งนะคะ เลยทำการกินนะคะโอ้โหแบบอร่อยมากค่ะ เนื่องจากเราไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะพี่30 ปีได้เลยไม่ได้กินจักจั่นเพราะว่าเราไม่ได้ค่อยได้กลับบ้านเลยค่ะนะคะ พี่ๆค่ะไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเด้ออันนี้เด้อ พี่สาวกลับมาจากบ้านนะคะ แล้วก็เลยเอามาฝากค่ะ ก็คืออยากกินเลยค่ะ เห็นแล้วก็แบบ เขาเพิ่งมาถึงนะคะ เขาก็เลยโทรให้ไปเอาจ้าเราก็เลยแบบรีบ ให้พ่อน้องพีทรีบไปเอาเลยค่ะมาเอาแล้วก็เราก็เลยทำการคั่วกระจันนะคะ ก็คือเข้ากันดีเลยค่ะพี่ๆค่ะเนื่องจากเมื่อวานนี้เราก็ไม่ได้แช่ข้าวค่ะ คิดว่าจะกินข้าวสวยนะคะเช้านี้ ลืมไปว่าพี่สาวก็ไปจับมาลองกินนะคะ ก็คืออร่อยค่ะอันนี้ก็คือแบบชอบมากค่ะ ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ ตัวเมียจะอร่อยกว่า ตัวเมียจะมีความรู้สึกมันๆนะคะ พ่อน้องพีทก็กินนะคะ กินนิดเดียวค่ะ แต่ว่าหนูกินเยอะสุดค่ะ น้องพีทไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ ตัวเมียจะอร่อยกว่า ตัวเมียจะมีความรู้สึกมันๆนะคะ พ่อน้องพีทก็กินนะคะ กินนิดเดียวค่ะ แต่ว่าหนูกินเยอะสุดค่ะ น้องพีทก็ไปจับมาลองกินนะคะ ก็คืออร่อยค่ะ อันนี้ก็คือแบบชอบมากค่ะ ป่นเป็นดิบๆนะคะ ที่ยังไม่ได้คั่ว จักจั่นจะอร่อยค่ะ เอามาตำคล้ายๆกับตำกุ้งนะคะ พี่ๆค่ะ แซ่บมากเลยสิบอกให้ แต่อันนี้ก็คือก็แบบเขาเพิ่งมาถึงนะคะ เขาก็เลยโทรให้ไปเอาจ้า เราก็เลยแบบรีบให้พ่อน้องพีทรีบไปเอาเลยค่ะ มาเอาแล้วก็เราก็เลยทำการคั่ว ก็แบบเขาเพิ่งมาถึงนะคะ เขาก็เลยโทรให้ไปเอาจ้า เราก็เลยแบบรีบให้พ่อน้องพีทรีบไปเอาเลยค่ะ มาเอาแล้วก็เราก็เลยทำการคั่วบ้านถึงจะได้ฝากมาให้เรากินจ้า ก็คือแบบกินแล้วก็แบบชอบเลยค่ะ อร่อย ความรู้สึกแบบเหมือนเราไปจับมาแล้วก็มานั่งก็ไปจับมาลองกินนะคะ ก็คืออร่อยค่ะ อันนี้ก็คือแบบชอบมากค่ะ ก็ไปจับมาลองกินนะคะ ก็คืออร่อยค่ะ อันนี้ก็คือแบบชอบมากค่ะ ยังไม่ตื่นค่ะ วันนี้เมื่อคืนน้องพีทนอนสายค่ะ ก็เลย เอ้ย นอนดึกค่ะ ก็เลยตื่นสายหน่อยนะคะ วันนี้ก็เลยยังไม่ตื่น 7 โมงกว่าแล้ว แม่ก็กินนะคะ วันนี้กินนะคะ โอ้โห แบบอร่อยมากค่ะ เนื่องจากเราไม่